อเมริกา-นาโต้ทำแท้ง S U ห้าสิบเจ็ด พิษคว่ำบาตรทำปูตินไม่กล้านำใช้งาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์การสู้รบกันในสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ที่ดูเหมือนว่ารัสเซียมีการปฏิบัติการโจมตีอย่างหนักในช่วงวัน สองพัน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือการโจมตีที่ไปที่ทางด้านใต้ของยูเครนโดยเฉพาะที่โอเดสซานะครับโอเดสซานั้นถือว่าเป็นเมืองชายฝั่งสำคัญของรัสเซียของยูเครนนะครับที่ใช้ในเรื่องของการขนถ่ายพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่ยูเครนนั้นใช้ส่งออกเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ารัสเซียตอนนี้มุ่งโจมตีไปที่โอเดสซาเนี่ยนะครับความหมายหนึ่งความต้องการหนึ่งของรัสเซียก็อาจจะเพราะว่าต้องการที่จะยึดโอเดสซาให้ได้ถ้าเพราะถ้าเผื่อสามารถยึดโอเดสซาได้นะครับรัสเซียก็จะอาจปิดล้อมในเรื่องของการพื้นที่การขนส่งของสินค้าต่างๆของยูเครนอาจจะเป็นการบีบบังคับให้ยูเครนไปไกลๆหลังจากที่พื้นที่ตามแนวชายแดนสี่แคว้นนะครับไล่ตั้งแต่โดเนตลูฮันเคอร์ซอนซาโปริเซียถ้าเผื่อการเจรจาที่เกิดขึ้นและ รัสเซียสามารถยึดดินแดนแถบนี้ได้รวมถึงโอเดสซาเนี่ยแหละครับมันก็จะปิดกั้นการใช้งานพื้นที่ทางทะเลของยูเครนเรียกได้ว่าปิดกั้นยูเครนทางอ้อมเลยก็ว่าได้หลังจากที่สามารถยึดพื้นที่ดินแดนในสี่แคว้นนี้รวมถึงโอเดสซาที่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเป้าหมายลำดับต่อไปของปูตินซึ่งดูเหมือนว่าการเจรจาถ้าเกิดเกิดขึ้นนี่แหละครับปูตินนั้นก็ยังมีการรุกดินแดนของยูเครนอยู่โดยไม่มีการงดเว้นใดๆทั้งสิ้นรวมถึงสถานการณ์ที่เคิร์ดที่โดเนตนี่แหละครับการปฏิบัติการโจมตียึดดินแดนของรัสเซียก็ยังมีปฏิบัติการอยู่ไม่ขาดเหมือนกันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าปูตินเพิ่มการพื้นที่หลายพื้นที่ก่อนหน้านี้มีการเพิ่มกำลังเข้าไปที่ภูมิภาคเคิร์ดกว่า ห้าหมื่น นายหมายที่จะยึดดินแดนให้ได้ก่อนสิ้นปีภายในเดือนภายในเดือน ธันวาคมนี่แหละครับก่อนปีใหม่ก่อนที่การมาของทรัมป์ถ้าเปิดจะมีการเจรจาเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของรัสเซียที่ดูเหมือนว่ารัสเซียมีการบุกอย่างหนักนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ความสูญเสียในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นมัน หดหายไปพอสมควรที่รัสเซียนั้นไม่สามารถที่จะผลิตได้ทันกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่ามันมีรายงานเรื่องของการผลิตเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับดูเหมือนว่าการถูก sanction อย่างหนักจากทางฝั่งอเมริกาตะวันตกนี่แหละครับมันก็เลยทำให้การผลิตซู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียนั้นมันสูญหายไปดูเหมือนว่าการผลิตที่จะพยายามผลิตให้มันได้เนี่ยครับมันยากลำบากเสียเหลือเกินเพราะว่าการ sanction มันทำให้เกิดการปัญหาในการผลิตแม้ว่าการแสดงโชว์ที่จีนเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับช่วงวันอังคารวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัสเซียก็จะมีเอาไอ้เจ้าซู ห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับไปบินโชว์เพื่อที่จะพยายาม แสดงความสามารถในเรื่องของการเป็นเครื่องบิน stealth ยุคที่ห้าของซู ห้าสิบเจ็ด การไปบินโชว์ครั้งนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการยอดขายหรือว่าการพยายามที่จะขายการทำตลาดของซู ห้าสิบเจ็ด นั้นรัสเซียก็อาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่ากำลังการผลิตที่มันเกิดขึ้นนับตั้งแต่มีการส่งมอบสิบลำแรกซึ่งดูเหมือนว่าเป็นตัวอย่างการผลิตสิบลำแรกต่อจากนั้นมานี่แหละครับความสามารถในการผลิตของ รัสเซียจากการคว่ำบาตรนี่แหละครับมันก็ทำให้ประสิทธิภาพการผลิตนั้นมันลดลงอย่างมากท่านผู้ฟังครับรัสเซียนั้นอาจจะระงับการผลิตเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด เครื่องบินรบสมัยใหม่อันเนื่องมาจากว่าการคว่ำบาตรทางการค้าของอเมริกาและพันธมิตรเนี่ยแหละครับซึ่งนักวิเคราะห์ชาวยูเครนจากสำนัก Frontelligence Insight เนี่ยครับอธิบายนะครับว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียที่พึ่งพาส่วนประกอบสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีจากทางฝั่งตะวันตกอเมริกาเนี่ยครับมันถูกกระทบอย่างมากโดยเฉพาะสินค้าด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับซึ่งนักวิเคราะห์ ให้การนะครับว่าเชื่อว่ามาตรการการคว่ำบาตรตะวันตกนี่แหละครับมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อการผลิตเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ซึ่งต้องใช้ส่วนประกอบเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยจากทางฝั่งของชาติตะวันตกท่านผู้ฟังครับรายงานระบุแล้วครับว่าอเมริกาและพันธมิตรนั้นได้ระงับการส่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ให้กับเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด โดยใช้การคว่ำบาตรแบบกำหนดเป้าหมายนี่แหละครับหลังการตรวจสอบจากเอกสารของรัสเซียอย่างถี่ถ้วนนี่แหละครับ Frontelligence Insight ระบุนะครับว่า รัสเซียนั้นขาดอุปกรณ์ชิ้นส่วนประกอบสำคัญอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับมันจะเป็นส่วนประกอบของ เอ็ม พี พี ยู ห้าสิบ ซึ่งมาเป็นอุปกรณ์ที่ผลิตในเยอรมันสำหรับปรับเทียบระบบการสื่อสารของซู ห้าสิบเจ็ด เรียกได้ว่าการที่มันขาดอุปกรณ์สำคัญจากเยอรมันนี่แหละครับมันก็เลยทำให้การผลิตปัญหาแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นก็จะพยายามที่จะหาอุปกรณ์เหล่านี้มาใช้ในการผลิตเหมือนกันเพราะนั้นตลาดที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มันก็คือตลาดมืดนี่แหละครับตลาดที่เกิดจากการลักลอบรวมถึงชิ้นส่วนบางชิ้นนี่แหละครับอาจต้องนำเข้าจากจีนเพื่อรักษายอดการผลิตแม้ว่าจะพยายามรักษายอดการผลิตให้มันได้แต่ในเหมือนว่าความพยายามที่จะมีการผลิตนี่แหละครับมันก็ต้องแลกมาด้วยจำนวนเงินที่มันมากเพิ่มขึ้นเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้การผลิตซู ห้าสิบเจ็ด นั้น มันสามารถผลิตได้แต่ความที่มันต้องแสวงหา อุปกรณ์ต่างๆจากตลาดมืดนี่แหละครับจากการลักลอบนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ซูห้าสิบเจ็ดนี่แหละครับราคามันพุ่งทะยานสูงขึ้นเข้าไปอีกเพราะนั้นราคาที่มันสูงขึ้นไปนี่แหละครับมันก็ทำให้โครงการผลิตซูห้าสิบเจ็ดนี่แหละครับมันได้รับผลกระทบและดูเหมือนว่าโครงการซูห้าสิบเจ็ดนี่นะครับมันควรจะช่วยให้กองทัพรัสเซียนี่ครับตามทันเทคโนโลยีอเมริกาแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับซูคอยใช้เวลาจำนวนมากในการใช้เครื่องบินซูห้าสิบเจ็ดที่เพิ่มขึ้นได้เพียงเล็กน้อยซึ่งในความเป็นจริงแล้วอเมริกากลับมีความก้าวหน้าอย่างยิ่งในการผลิต สเตลรุ่นต่างๆซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้รัสเซียนี่แหละครับการคว่ำบาตรที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันยิ่งทำให้รัสเซียนี่ครับล่าช้าในเรื่องของเทคโนโลยีจากทางฝั่งของอเมริกาเรียกได้ว่าตอนนี้อเมริกาบินไกลที่ยูเครนรัสเซียนั้นไม่สามารถที่จะตามเทคโนโลยีของอเมริกาทันได้แล้วท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นกับซูห้าสิบเจ็ดที่แม้ว่ามันจะผลิตมาได้สิบกว่าลำในเรื่องของการเป็นเครื่องบินต้นแบบและมีการส่งมอบให้กับทางฝั่งรัสเซียทำการทดสอบใช้งานแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละครับไอ้เครื่องบินที่นำมาไว้ให้สำหรับทดลองใช้งานสิบลำนี่แหละครับกลายเป็นว่ามันถูกโจมตีจากกองทัพโดรนของยูเครนซึ่งเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทซูห้าสิบเจ็ดนี่นะครับถูกโจมตีมันเกิดขึ้นที่สนามบินอาร์ทูบินนะครับในเขตของอัสคาทานของรัสเซียซึ่งมันก็ทำให้ซูห้าสิบเจ็ด สองลำนี่แหละครับได้รับความเสียหายซึ่งดูเหมือนว่าปูตินตอนนั้นก็โกรธน่าดูเหมือนกันเพราะว่าปูตินนั้นต้องการที่จะเก็บรักษาซูห้าสิบเจ็ดและก็เพิ่มกำลังการผลิตแต่กลายกลับเป็นว่าการที่ไม่นำไปใช้งานในสงครามเพราะกลัวมันอาจจะสูญเสียอาจจะโดนทำลายหรือว่าถูกโจมตีทำความเสียหายมันอาจส่งผลกระทบต่อการผลิตกลับกลายเป็นว่าการนำมาจอดไว้สนามบินก็ยังถูกโจมตีทำให้ได้รับความเสียหายสองลำท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการโจมตีของทัพโดรนทางอากาศของยูเครนนี่นะครับการโจมตีเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวันที่สิบห้า พฤศจิกายนก็คือวันศุกร์เมื่อวานนี้แหละครับการโจมตีมันเกิดขึ้นที่สนามบินคริมส์นะครับสนามบินคริมส์นี่ครับก็จะอยู่ห่างจากชายแดนของยูเครนไปสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรสนามบินแห่งนี้นี่ครับเป็นที่ตั้งของกองบินขับไล่ที่สามซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองบินผสมที่หนึ่งของกองทัพบกที่สี่ของกองป้องกันทางอากาศทางของรัสเซียซึ่ง การโจมตีของโดรนยูเครนครั้งนี้นะครับมันไปโจมตีฐานทัพในแคว้นคาสโดดาซึ่งก็คือสนามบินทางทหารคลิมนี่แหละครับซึ่งอยู่ในแคว้นคาสโดดาท่านผู้ฟังครับการโจมตีครั้งนี้ผู้ว่าการแคว้นนี่แหละครับก็บอกว่า ในสนามบินหรือว่าเครื่องบินนี่นะครับไม่ได้รับความเสียหายสำหรับเครื่องบินที่ประจำการอยู่ในสนามบินแห่งนี้ก็จะเป็นซู ยี่สิบเจ็ด เอส เอ็ม และก็ซู สามสิบ เอ็ม สอง ซึ่งดูเหมือนว่าความเสียหายนี่แหละครับมันอาจจะต้องรอภาพถ่ายดาวเทียมนี่แหละครับมายืนยันว่าความเสียหายนั้นมันเกิดขึ้นอะไรบ้างแต่ถ้าเราฟังความทางฝั่งของผู้ว่าการรัฐนี่แหละครับแถลงการเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโดรนของยูเครนถูกทำลายไป สามสิบหก ลำจากทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ลำและก็ไม่มีความเสียหายใดๆมีเพลิงเพียงเพลิงไหม้เล็กน้อยตามป่าหญ้าตามพื้นที่ที่สะเก็ดของโดรนมันหล่นลงอันนี้ก็คือรายงานของทางฝั่งผู้ว่าการแคว้นคาสโตดาท่านผู้ฟังครับสำหรับการประวัติการผลิตอันยาวนานของซู ห้าสิบเจ็ด ซึ่งดูเหมือนว่ามันใช้ระยะเวลาในการฟูมฟักตั้งไข่กว่าจะผลิตได้เนี่ยนะครับนับเวลาปัจจุบันเนี่ยเกือบจะห้าสิบปีไปแล้วนะครับสี่สิบกว่าปีนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวการผลิตอันยาวนานของซู ห้าสิบเจ็ด ของทางฝั่งรัสเซียเนี่ยครับขณะที่ พันธมิตรอเมริกานี่แหละครับนาโต้เนี่ยครับมีเครื่องบินของ Lockheed Martin เอฟ สามสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรุ่นที่ห้าที่ล่องหนปฏิบัติการได้ทุกสภาวะอากาศแต่เปรียบเทียบกับเครื่องบินของรัสเซียก็จะเป็นซูคอยหรือว่าซู ห้าสิบเจ็ด ซึ่ง ใช้รหัสว่า Falcon ซึ่งโครงการนี้เลยครับมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก่อนที่สหภาพโซเวียตรัสเซียจะล่มสลายเคมลินได้ระบุถึงความจำเป็นของการผลิตเครื่องบินรบรุ่นที่ห้าที่มีความสามารถในการล่องหนซึ่งสามารถนำมาใช้ในหลายๆด้านรวมถึงการโจมตีภาคพื้นดินมิโคยานและซูคอยนี่นะครับเริ่มออกแบบเครื่องบินสองรุ่นนี้ที่แตกต่างกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หลังจากการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับมิคาอิล กอร์บาชอฟผู้นำสหภาพโซเวียตก็จะพยายามเสนอปฏิรูปชุดหนึ่งที่เรียกว่าเปเลสลอยกาเพื่อยุติเศรษฐกิจที่ตกต่ำซึ่งดำเนินการมายาวนานกว่าทศวรรษในเดือนสิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ครับท่ามกลางการเมืองวุ่นวายรัสเซียยูเครนเบลารุสก็ประกาศแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียตเพราะนั้นการขาดเงินทุนทำโครงการนี่แหละครับมันทำให้โครงการซู ห้าสิบเจ็ด ซูคอยซู ห้าสิบเจ็ดนี่แหละครับต้องล่าช้าออกไปเนื่องจากว่าขาดแคลนเงินทุนหนักๆรัสเซียจึงยกเลิกโครงการของมิโคยานและมุ่งไปที่แนวทางของซูคอย ในการผลิตเครื่องบินที่จะมาแทนที่ซู ยี่สิบเจ็ด และก็มิก ยี่สิบเก้า ซูคอยพัฒนาเครื่องบินโดยอิงจากซู ยี่สิบเจ็ด นี่แหละครับที่มีจุดเด่นแต่เพิ่มคุณสมบัติขั้นสูงมากขึ้นเพื่อลดต้นทุนการพัฒนาและก็กระจายความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเครื่องบินรุ่นใหม่เดิมทีเรียกว่า ที ห้าสิบ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อโครงการเป็นซู ห้าสิบเจ็ด เครื่องบินลำนี้นะครับเกิดความล่าช้าหลายครั้งและได้ทำการบินครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันสิบ เครื่องบินต้นแบบจำนวน สิบ ลำ ถูกสร้างเพื่อจุดประสงค์ในการทดสอบ แต่พบรอยร้าวในโครงสร้างบนเครื่องบิน ซึ่งทำให้โครงการล่าช้าลงไปอีก และนำไปสู่การออกแบบใหม่โดยใช้วัสดุคอมโพสิตมากขึ้น และปีกที่ยาวขึ้นเล็กน้อย ปัญหาและอุบัติเหตุเพิ่มเติมในระหว่างการทดสอบทำให้การเปิดตัวซู ห้าสิบเจ็ด ถูกเลื่อนจากปี สองพันสิบห้า กลายเป็นปี สองพันยี่สิบ แทน และซู ห้าสิบเจ็ด นั้นมีต้นทุนสูงในการสร้าง ปัญหาอีกประการหนึ่งที่เครื่องบินรุ่นนี้ต้องเผชิญก็คือ การที่มันมีราคาแพงนี่แหละครับ เลยทำให้ซู สามสิบห้า เอส และซู สามสิบ ซู สามสิบห้า เอส และก็ซู สามสิบ เอส เอ็ม มากกว่า ทำให้รัฐบาลรัสเซียต้องเลื่อนการผลิตออกไป แต่สถานการณ์ที่กลับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากปี สองพันสิบเก้า เมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนี่แหละครับ ประกาศว่าเขาต้องการซื้อซู ห้าสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบหก ลำ และส่งมอบให้กับกองทัพอากาศรัสเซียภายในปี สองพันยี่สิบแปด ซู ห้าสิบเจ็ด ลำแรกถูกส่งมอบให้กับกองทัพอากาศรัสเซียในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่รัสเซียลุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง มาตรการการคว่ำบาตรจากนานาชาติที่ถูกกำหนดโดยชาติตะวันตก และการที่รัสเซียไม่สามารถทำการค้าโดยใช้เงินดอลลาร์สหรัฐได้ทำให้การผลิตซู ห้าสิบเจ็ด ต้องหยุดชะงัก รัสเซียไม่สามารถจัดหาเซมิคอนดักเตอร์ อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องจักรระดับ high-end ที่จำเป็นในการสร้างซู ห้าสิบเจ็ด จากสหภาพยุโรปได้ รัสเซียหวั่นว่าใช้เครื่องบินรบในสงครามกับยูเครน แม้ว่าจะไม่ทราบจำนวนเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด ที่ประจำการในกองทัพรัสเซียอย่างแน่ชัด แต่เราก็รู้นะครับว่ารัสเซียลังเลที่จะใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการรบ พวกเขากังวลว่าเทคโนโลยีลับๆที่ละเอียดอ่อนของเครื่องบินรุ่นนี้จะตกไปในมือของชาติตะวันตก และกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขายการส่งออกในอนาคต อย่างไรหากเครื่องบินนี้ถูกยิงตก ตามรายงานของยูราเซียไทม์เนี่ยครับ ซึ่งอ้างสื่อของรัสเซีย รัสเซียใช้ซู ห้าสิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคมปี สองสอง เพื่อยิงจรวดโจมตีเป้าหมายในยูเครนจากน่านฟ้าของรัสเซียที่นูอยู่นอกระยะของจรวดพื้นที่จรวดป้องกันภัยอากาศของยูเครน ขณะให้สัมภาษณ์รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเซอร์เกย์ไซกูกล่าวถึงซู ห้าสิบเจ็ด ว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่ได้มีเอกสารใดๆสนับสนุนการโจมตีในครั้งนั้นท่านผู้ฟังครับสำหรับข้อมูลจำเพาะหรือว่าคุณลักษณะของซู ห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับมันมีความยาว หกสิบห้า ฟุต สิบเอ็ด นิ้ว ปีกกว้าง สี่สิบหก ฟุต สาม นิ้ว ความสูง สิบห้า ฟุต หนึ่ง นิ้ว พื้นที่ปีก แปดร้อยสี่สิบแปด ตารางฟุต น้ำหนักตัวเปล่า สามพัน สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสาม ปอนด์ น้ำหนักรวม ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ปอนด์ ความจุถังเชื้อเพลิง สองหมื่ มื่นสองพันเจ็ดร้อย ปอนด์ เครื่องบินเทอร์โบแฟนสันดาปท้ายสัตทัน เอ แอล สี่หนึ่ง เอฟ หนึ่ง จำนวน สอง เครื่องความเร็วสูงสุด สอง มัคพิสัยบินไกล สองหมื่นสองพันสองร้อย ไมล์ และเพดานบินสูงสุด หกหมื่นหกพัน ฟุต อันนี้ก็คือรายละเอียดของซู ห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านการฟูมฟักมายาวนาน แม้ว่าการไปบินโชว์ที่ การแสดงการบินนานาชาติที่จีนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาซู ห้าสิบเจ็ด จะไปบินโชว์ได้ แต่ในเรื่องของยอดขายเนี่ยครับดูเหมือนว่ามันอาจจะยังไม่เป็นที่ต้องการ เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดจากการ sanction และทำให้ต้องการผลิตนั้น มันดูเหมือนว่าต้องเผชิญวิกฤตในการผลิตนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ซู ห้าสิบเจ็ด ตอนนี้จะไปไหนก็ไม่ได้ จะไปต่อผลิตต่อก็ไม่ได้ จะขายต่อก็ลำบาก เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันอยู่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันนี้ของซู ห้าสิบเจ็ด มันก็เลยอยู่ในสภาวะจะตายก็ไม่ตาย จะไปไหนต่อก็ไม่ได้สำหรับซู ห้าสิบเจ็ด stealth ตัวธงของรัสเซีย
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ